มาเด้อผู้ใดบ่ทันได้นอน หิวข้าวแหมจ้า เลยได้ตำบักหุ่งกับผัก อืม มาเด้อจ้า กินข้าวเป็นหมู่กัน <coughs> มีบ่น้อผู้ใดเฮ็ดงานของตะเลิกอยู่สวีเดน หรือว่า เขตยุโรปสแกนดิเนเวียนเนาะค่ะ ช่วงนี้ก็สามทุ่มกว่าค่ะ มีบ่คะผู้ใดกลับบ้านมาแล้วหิวข้าว นั่งกินข้าวคือฉัน รึแม่นเพิ่นพากันนอนหมดแล้วน้อ อื้อ พริกแห้งว่าบ่เผ็ดก็เผ็ดเดะล่ะเนี่ย อืม แต่บ่มีหมู่บัดนี้ ก็สินั่งกินผู้เดียวนี่ล่ะ อืม Hej hej สวัสดีค่ะ มาเด้อกินข้าวจ้า เอาไปไสน้อบาดเนี่ย โอ้ย ผู้ใดมาเห็นก็มาเด้อจ้ากินข้าว อือฮึ Hello everyone. I eating papaya salad. Anyone want to join me? โอ้ย ฉันก็เห็นอยู่เนาะ คนเบิ่งฉันบ่รู้ว่าคนประเทศใดเด้อค่ะเด้อ เขียนทักกันเข้ามาเด้อค่ะ ฉันจั่งสิรู้ โอ้ย แซ่บหลาย อืม Hej hej Andreas. Jag äter ส้มตำ Lite för sent, men det är så gott. Alla kaffe ligger i diskmaskinen där för jag tar med finger. Mm. Ni får gärna skriva om eh, ni vill ha sällskap. Va? Jag vet inte vad du skriver. Jag ser inte det, Andreas. Vad trevligt i alla fall när du tar en kik. Mm. โอ้ยเผ็ด มาเด้อกินตำบักหุ่ง Nu hittar jag en liten sked. Mm. Mm. โอ้ <coughs> โอ้เผ็ด Hej hej สวัสดีจ้า มากินส้มตำนำกันเด้อจ้าเด้อ ฮัลโหลฮัลโหล อืม โอ้ เผ็ด Vadå? โอ้ย Jag kan inte se vad har ni skrivit. Alla texterna tar bort. Så jag vet inte. Vad skriver ni? Tyvärr. Tacka för en tid i alla fall. Tack för sällskapet att eh, du gick förbi och hälsade på. โอ้ย อืม ไปไสเบิดน้อจ้ะ มีผู้เลิกการเลิกงาน ดึกบ่น้อ ผู้ใดเฮ็ดงานด้านการพยาบาล ก็คงจะเลิกกะออกกะแล้วเนาะค่ะเนาะ มาเด้อจ้าเด้อ กินข้าวจ้า โอ้ย ส้มบักนาว โอ๊ย อืม อืม โอ้ อืม โอ๊ย โอ๊ย อืม เอ้ย เลย อืม โอ้ย เผ็ด โอ๊ย อ่ะ โอ๊ย อืม อืม โอ๊ย โอ๊ยเผ็ด อืม โอ๊ย อืม โอ้ย Det var rätt så stark. โอ้ย อืม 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 เอ้ย เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยว อืม หน้ามันก็เป็นสมให้อุ้ย โอ้ย อืม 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 <coughs> โอ้ย ใกล้หมดละ